สวัสดีค่ะ แม่จิณมารีวิวนะ โรงแรม Cozy อยู่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ อยู่ตรงซอยสามล้านนะ บรรยากาศดีค่ะ ดูบรรยากาศในโรงแรมคือกระทัดรัดดีนะคะ แล้วก็ราคาไม่แพงมากนะ กำลังพอดี เรียกว่าถ้าอยู่ในเมืองเนาะ เราก็เที่ยวสะดวกด้วยค่ะ อยู่ตรงนี้เนาะ เรียกว่าจะเรียก Grab หรือเรียก Uber ก็สบายนะคะ ก็มารับตรงนี้ได้ เราอยากจะไปเที่ยวไหนก็ได้เลย เพราะว่าใกล้ในเมืองนะคะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะ ก็โอเคนะคะ ก็ดีอยู่ค่ะ มาเดี๋ยวจะพาเข้าไปชมดูบรรยากาศในห้องนะคะ ก็ใช้ได้อะค่ะ นะ อันนี้รอบนอกนะคะ เตียงก็จะเป็นเตียงคู่นะ หกฟุต ก็นอนสองคนกำลังพอดีนะคะ นะมากับเพื่อนก็จะประมาณนี้นะ ก็โอเคค่ะ อะไรก็ดีนะ บรรยากาศก็ดีค่ะ ถ้ามาเชียงใหม่ ถ้า งบประมาณ ไม่แพงมากก็ ห้องขนาดนี้ก็กำลังดีค่ะนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆมาพิจารณาดูแล้วกันเนาะ ถ้า มาเที่ยว แบบสบายๆนะ โอเคค่ะเพื่อนๆ วันรีวิวแค่นี้นะ